โดนอีกแล้ว ใบเฟิร์นพิมพ์ชนก เจอโยงข่าว อันฟอลโล่แม่แฟน เจ้าตัวโร่เปิดใจทันทีหวานกันไม่หยุดเลยจริงๆ สำหรับคู่รักใบเฟิร์นพิมพ์ชนกและนายณภัทรที่เลื่อนสถานะจากเฟรนด์โซนสู่แฟนโซนในที่สุด ยิ่งนานวันก็ยิ่งมีช็อตฟินๆ มาให้คนโสดได้อิจฉาตาร้อนกันทั้งประเทศ แต่ล่าสุดค่ะก็ดูเหมือนว่าจะเกิดดราม่าขึ้นอีกครั้ง สืบเนื่องจากกรณีที่มีเพจดังเพจหนึ่ง ได้ออกมาฟาดคำใบ้ร้อน ว่า unfollow ลบเพื่อนเท่ากับอาจรำคาญ แต่ถ้านางเอก unfollow แม่ผัวเท่ากับอะไรทำให้ชาวเน็ตต่างแห่โยงไปที่ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกกันยกใหญ่ และก่อนที่จะเกิดเรื่องราวดราม่าใหญ่โตเช่นครั้งก่อน ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกก็ได้ออกมาเปิดใจกับสำนักข่าว ห้องข่าวบันเทิงทาง เวิร์คพอยท์ ทันทีเลย ว่าจริงๆเฟิร์นว่าทุกคนรู้นะ ไม่มีอะไรถึงเฟิร์นเลย ตัวเฟิร์นแล้วก็สถานการณ์ก็ยังเหมือนเดิม เฟิร์นไม่มีทาง unfollow แน่นอน เฟิร์นเข้าใจนะ เพราะมันเคยเป็นข่าวใหญ่มาก่อนหน้านี้ แต่จริงๆรอบนี้ไม่มีอะไรกระทบนะไม่รู้เลย ไม่ลำบากใจเลยค่ะ เข้าใจมากๆ เพราะว่าอย่างตอนที่เซนซิทีฟที่สุด คนก็เข้าใจและรับรู้แล้ว ผ่านมันมากับพวกเราแล้ว นายก็น่าจะไม่ได้รับรู้เรื่องนี้ด้วยค่ะ เพราะไม่ได้อยู่ในหัวข้อที่เราคุยกันเลย ชิลแล้ว